นะครับผม สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้อง มาเอาน่องวัวไปอ่อมครับผม ต้มเรียบร้อยครับ เราสิมาซอยผักกับเก็บอยู่ข้างนอกพี่น้อง สุดยอดเลยครับคุณ ไข่ซอกไข่สาครับ ฮากอกฮากกล้วย นี่ครับ ฮ้อนๆ เลยพี่น้องคุณ ฮากกล้วย เดี๋ยวสิมาซอยครับผม น่องใหญ่ๆ ครับ สุดยอดเลย มาเลยครับ ซอยเลยพี่น้อง คำพอดี พอดีครับ อุ้ยอะ เรื่องเดียวพี่น้อง โอ้ย สุดยอดว่ะครับ เดี๋ยวสิมาแบ่งไว้จิ้มแจ่วนำอยู่ครับ น่องวัวไอซ์แลนด์ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนใส่ผักครับผม เดี๋ยวไปเก็บผักข้างนอกนำ นี่ครับผม ตัวนี้ไว้จุครับผม ตัวนี้ก็สิมาใส่ถุงไว้เนาะ ตัวนี้ก็แบ่งไว้แล้วครับ กับลงหม้อแล้วพี่น้อง ลงหม้อหลายเติบครับผม เดี๋ยวสิไปเก็บผักชีลาวข้างนอก ตัวนี้หอมเปรย์ใส่จักหน่อย ผักใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้สิแบ่งไปให้ลุงเพิ่นครับ ใส่ข้าวคั่วเรียบร้อย ใส่หม้อใหญ่ครับ อ่อมน่องวัวหอมๆ ใส่ปลาแดก ผงนัว เกลือ น้ำปลาครับ ส่ำนี้เนาะ แล้วก็ผักเฮา นะครับพี่น้อง อ่อมน่องวัวแซ่บๆ ครับ ใส่พริกลงไปเรียบร้อย นี่ครับ มาเด้อพี่น้อง ตักคนละถ้วยครับผม หลายอยู่ พอนี่ก็สิมาเข้าฟรีซไว้ครับผม ใส่ถุงเข้าฟรีซ แล้วเป็นผัดเห็ดเป๋าฮื้อครับผม ใส่หมู คะน้าหน่อยหนึ่งครับผม กำลังเกิด มาพี่น้อง ทางก็เป็นซุปเห็ดโคกเด้อพี่น้อง ใส่ปลาซาบะครับ นี่ แบ่งไปให้เอื้อยแล้ว แต่เป็นอันนี้ครับผม มะพร้าว นี่ครับ ข้าวอันนี้เฮาหอมๆ
ข้าวหยังคะ
เดี๋ยวคิดก่อน ข้าวหยังพี่น้อง ข้าวอิหยังวะ ลืมชื่อ
ข้าวเม่า
เออ ข้าวเม่า สิว่าข้าวก่ำก็บ่แม่น ต้องดำ ข้าวก่ำ นี่ มา แซ่บๆ ครับผม นะครับ ทางนี้ก็ไว้จิ้มแจ่วเด้อพี่น้องนี่ครับ แจ่วเฮา ผัดเห็ด อ่อมน้องวัวครับผม ข้าวคั่วใส่เรียบร้อย พริก เห็ด ซุปเห็ดโขก ใส่ปลาซาบะครับผม มะเขือ พริกสามหน่วยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ แซ่บๆ ด้วยกันนะครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ อ่อมน้องวัวเฮาหอมๆ เลยพี่น้อง ตักก็เก็บเอาข้างนอกกับในบ้านนี่แหละ นี่พี่น้อง ฮากล้วย ฮากล้วย คุณ คือหวาน คักคัก พ่อแม่เราไปเอาหลานนี่พี่น้อง ครับ ครับ แซ่บๆ นะ สวยนะครับ เนี่ย หลง หลง ประมาณเนี้ย สะตอครับ สะตอ ตอนนี้หน้าฝนแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็สิเข้าหน้ามืด บ่แจ้งครับ ดอกใหญ่แท้เนาะ ดอกนี่บาด
บ่แม่น มันเป็นน้ำแข็ง ตรงข้างล่าง นี่ลงมาเลย ต้มไว้ค่ะ
เห็ดเป๋าฮื้อครับ ของแพง เดี๋ยวนี้ก็ขายแพงแท้ แต่เห็ดไปเก็บมา น้องไปเก็บมาครับ เอามาฝาก ก็ขายแพงๆ เนาะ อยู่นี่ก็คือ
มันหายาก
หายากครับ ส่วนมากสิเจอแต่เห็ดนางฟ้า เห็ดเป๋าฮื้อหายาก หอมเปรย์ใส่น้ำหอมๆ มื้อนี้บ่ได้คั่วพริกใส่ครับ เอาพริกผงใส่เอา เจียวคั่วพริกใส่หอมๆ เลย จิโน่ไปสระว่ายน้ำอยู่ อายุถึงแล้ว สระว่ายน้ำเข้าได้ครับ ก็สิไปดู อย่างน้อยซื้ออ่างมาไว้บ้านให้แช่ ลูกโดดนำพี่น้อง
บ่แช่
แล้วของ
ต้นหน้าหนาวเนี่ย
หน้าหนาวสิเป็น
มันก็เย็นนะ มันอยู่ไส
มันอันนี้ได้ มันปรับฮ้อนปรับหยังได้ ถ้าซื้อบ่อมาแล้วก็สิไฟแสงสีไปติดข้างนอกนำพี่น้อง หมุนติ้วๆ ยามดื่มเหล้าดื่มเบียร์ นั่งแช่น้ำครับ จิบเบียร์ จิบเหล้า จิบไวน์ไป
บ่ขึ้นนะว่ะ มันก็บ่ยกลง
นะพี่น้อง คนละจานสองจานครับ ดองว่าหลายๆ เชื่อสู้อยู่ครับ
ดอกมัน
หางใหญ่ๆ พี่น้อง มื้อนี้คิดอยากครับ อ่อมน้องวัวสดๆ เลย
ขาย
เดี๋ยวถือออกมาว่าไปเบิ่งทางพุ่น คือสู่เอาเข้าไปเช็ดอันนี้พี่น้อง พู้นทางห้อง เอาไปทำความสะอาด <laughs> ให้จิ้งหรีดครับ ไปเช็ดนั่นเช็ดนี่ กินตอนใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง น้องวัว
บ่มาจะมีวะ
ซดคำเดียวก็โอ้ย โอ้ย โอ้ยฮะ <laughs> ใส่แต่หัวข่า แล้วก็ตะไคร้ครับผม ใบมะกรูด มะขามเปียกบ่ต้องไปใส่ดอกพี่น้อง เพราะเฮาบ่ได้ต้มอันนี้นะ เฮาอ่อม อ่อมแซ่บๆ ครับ หอมน่องวัว หอมผัก เหงื่อแตกแล้วบาด นะครับพี่น้อง เรามาเมี่ยนให้หมดแล้วเนี่ย เพื่อเฮาไปใส่ต้มก็ได้ ไปกินบ่หมด เดี๋ยวสิมาซดให้หมดครับ มาครับ แซ่บๆ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวสิมาใส่อ่อมให้หมดครับผม ตัวนี้บ่หมดเฮาไปใส่หม้ออ่อมได้ นะครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำครับผม แซ่บๆ เนี่ย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ